สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะจากบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดค่ะค่ะวันนี้นัตตี้จะพาลูกค้าไปดูคลังสินค้าล้อโย่งล้อสูงของทางบริษัทช้างทองนะคะว่าวันนี้เรามีการทำอะไรกันนะคะไปดูกันเลย ค่ะสำหรับบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะคะเพิ่มอัตราการผลิตล้อสูงล้อโย่งนะคะเพื่อจัดจำหน่ายให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ยังไม่มีล้อสูงนะคะท่านใดที่สนใจนะคะเดี๋ยวนัทจะพาไปดูล้อสูงนะคะว่ามีขนาดไหนกันบ้างนะคะทางโรงงานผลิตมาหลายรุ่นค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับขนาดของล้อสูงของบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะคะจะมีทั้งหมดห้ารุ่นด้วยกันนะคะรุ่นที่หนึ่งนะคะจะเป็นรุ่นล้อหน้าหนึ่งร้อยสิบค่ะล้อหลังหนึ่งร้อยหกสิบค่ะรุ่นที่สองนะคะจะเป็นล้อหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะล้อหลังหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะรุ่นที่สามนะคะจะเป็นล้อหน้าหนึ่งร้อยสามสิบค่ะล้อหลังหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะตัวนี้จะเป็นสิบห้าก้านนะคะลูกค้า รุ่นที่สี่นะคะจะเป็นล้อหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะล้อหลังสองร้อยสิบนะคะรุ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นล้อหน้าหนึ่งร้อยหกสิบค่ะล้อหลังสองร้อยสิบนะคะทางร้านมีทั้งหมดห้ารุ่นนะคะลูกค้าลูกค้าที่สนใจสามารถระบุรุ่นของรถลูกค้าแล้วก็แรงให้กับช่องทาง ไลน์ หรือโทรได้นะคะทางร้านจะปักหมุดไว้ให้นะคะว่าช่องทางการสั่งซื้อติดสั่งซื้อสินค้าของเรามีช่องทางไหนบ้างนะคะ นี่รบกวนลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการรับชมคลิปใหม่ๆของทางร้านนะคะขอบคุณค่ะ